เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม EAsports FC25 นะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับเรียกได้ว่าสร้างสรรค์ตัวละครนะครับ ในโหมด Player Career Mode นั่นเองนะครับ เป็นการที่เราได้จำลองตัวละครนะครับ นักเตะนะครับ เยาวชนขึ้นมาเพื่อที่จะไปตามล่าหาความฝันนะครับ ในลีกที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังสร้างตัวละครอยู่นะครับ นะฮะ ตัวละครผมก็จะหน้าตาโอ้โหหล่อเหลาเอาการนะไม่ธรรมดานะโอ้โหแต่ว่าทรงผมนี่ผมขอดูทรงผมกันนะ ว่ามีทรงไหนแบบ เท่ๆไหมโอ้โหหักเดดล็อกนะอัครเดชนะผมลืมบอกไปนะครับ ตัวละครของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งชื่อแล้วนะครับ เป็นศูนย์หน้านะครับ ชาวทีมชาติไทยนะครับ เรียกได้ว่า ชื่อว่าอัครเดชนั่นเองนะครับชื่อไทยจัดเลยนะว่าเราจะมาแต่งตัวให้เขาแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับทุกคนเฮ้ย และแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ตามหาทรงผมที่ผมต้องการนะครับ นั่นก็คือทรงนี้ฮะ ทรงนี้เลยเรียกว่า inspiration มาจากจินตหราพูนลาภนะทุกคน โอ้โหทรงผมหน้ามานะแตงโมแตงโมแตงโมนักเตะของเราครับนี่ฮะข้างหลังครับ อัครเดชนะครับ เบอร์ 19 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แว่นตาอันหวานแหววนะฮะ <laughs> เราจะไปลุยกันเลยครับ มาผมเอาแบบนี้เลย เอาล่ะครับ ทุกคนครับ มาอยู่ที่ตรงนี้ก็คือสนามซ้อมนะครับ น่าจะเป็น King Power Stadium นะครับ มาดูตัวเราอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้คือเห็นแต่เพื่อน
Okay. Okay.
โอ เคนะ
I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
เสียงโค้ชหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ นี่อัครเดช
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match.
มีผู้ช่วยโค้ชนะครับมาพูดผมว่าโอ้โอเยโอเยนะ
Bienvenidos.
<laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้ นี่อัครเดชของเราครับโอ้โห
Amigo, this is your time.
อย่างเท่มีผู้ช่วยนะครับ มาทักทายว่าตั้งใจซ้อมนะ ตั้งใจซ้อมเด้อบักลาบ้านเฮามันจน เอาละครับทุกคนครับมาเจอกันในน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันลีกนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้นะครับ เจอกับอูดินิเซ่นะครับเอา มาดูว่าทีมเราจะเป็นยังไงนะครับ เอ้า แล้วทีมเรานำอยู่ตอนนี้ครับนำอยู่1-0นะครับ เป็นลูกยิงของเนี่ยโปนาโนเต้นะครับนาทีที่ 28 ซึ่งตอนนี้ครับเป็นโอกาสของเราที่จะได้ลงสนามนะครับในนัดแรก นะลงไปแทน คานูหรือเปล่าอ่านชื่อไม่ออกนะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเอลคาโนนะครับ มามีเวลาให้เราเหลือแค่20 กว่าๆนะครับ เราต้องลงไปแล้วทำผลงานให้ดีนะทุกคนนะไปลุยกันเลยครับ โอเคมาครับ เป็นโอกาสของอัครเดชนะครับอัครเดชจะได้ลงแล้วนะทุกคน มาดูกันนัดนี้ครับอัครเดชเบอร์19ครับ11ออกครับ19ลงมาแทนอัครเดชครับ โค้ชบอกว่าเฮ้ยมันเต็มที่แล้วบอกละ โอเคครับอ้าวนี่ฮะทีมตัวเราอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับตัวเราน่าจะลงสวย ไปเลยลูกพี่ เปิด โอ้โห เปิดให้อย่างงามเลยเมื่อกี้ เป็นลูกทุ่มนะครับก่อนทุ่มก็6 โมง <laughs> โอเค อย่างนั้นแหละมา ทางนี้ เปิด โอ้โห เอาหลอกเอาหลอกให้ได้ Nope. โอ้ยน่าเสียดาย หมดเวลาไหมเนี่ยอย่าให้หมดเวลานะเข้าบอลลูกเข้าบอลเข้าบอลลูกเฉยเลย เราต้องได้ดิเราต้องได้ดิยา หมดเวลาครับ ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> นะดีใจเฉยโอเค อย่างน้อยเราก็ได้ลงสัมผัสนะครับฟุตบอลนะครับแล้วก็เกือบที่จะได้ยิงนะครับเอามาจับมือกับทีมตรงข้ามครับ ทีมของเราครับ leicester city ชนะไปครับ1-0นะครับ โอ้ยได้ 6.8 นะครับ เรียกว่าวิ่งได้มั่วสนามมากเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับส่งบอลสำเร็จ5ครั้งนะครับ เปอร์เซ็นต์การสำเร็จก็อยู่ที่83นะโอเค ได้ลงแค่20นาทีนะครับเอาละครับมา อยู่ต่อในนัดที่2ครับของเราครับอัครเดชนะครับจะได้ลงสนามครับ เปลี่ยนตัวออกไปครับอันนี้ก็เป็นจ็อบของเราที่เราจะต้องทำนะครับ อัครเดชครับ สวย โอ้ได้ยืนอยู่ข้างเอาโห แล้วลูกนี้ครับโอ้โห ต้องวิ่งไปดีใจกับพี่เลยนะครับ ดูลูกนี้ครับเป็นการเตะมุมขึ้นไปแล้วเตะได้สวยครับ ขึ้นโหม่งครับ3คนก็เอาไม่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ภาพสวยดีนะครับ โหม่งเข้าไปเลยครับ กองหน้าคู่นะ สวย สวยได้บอลสวยได้บอลไปดิพี่ เปิดโอ้โหเปิดได้เปรี้ยมาก ต่อบอลเหรอ จะมาต่อบอลอะไรตรงนี้ ส่งให้กับ เจมี่วาร์ดี้ครับ สวยลูกนี้หลุดเดียวขึ้นมาหลุดเดียวขึ้นมายังไง ยิงครับลูกนี้ อัครเดช โอ้โหกูชูดอยู่นะแต่ว่า เปิดได้สวยเปิดได้สวย สวย ยิงลูกนี้ครับ ยิงไก่ครับไม่มีเข้าครับบอกเลย <laughs> ยิงใกล้ๆพี่ใกล้ๆใกล้ๆสวยครับ สวยครับ ขอปั่นลูกนี้หือยังไงเจมี่วาร์ดี้มองไม่ได้ครับโอ้โหโอ้โหแล้วโดนเคลียร์ครับ
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
ส่งให้ผมเลยส่งให้ผมโอเค จะพาลุย ส่งไปก่อน ยิง โอ้โหจะได้ assist ก็ไม่ได้นะ เจมี่วาร์ดี้ครับยิงไม่เข้าครับลูกสุดท้ายครับก็จบไปด้วยสกอร์2-0นะครับ แล้วฟอร์มกำลังมานะครับโอ้พี่บานาโนเต้นะโอ้น่าจะเป็นคู่ซีกันนะครับ หรือว่าน่าจะ เป็นคนโอ้ย นะ เรตติ้งอยู่ที่9เลยนะทุกคนนะลงไปแค่11นาทีนะครับ วิ่งไป4กิโลนะครับเรา จ่ายสำเร็จ4ครั้งนะครับ โอเค มาดูกันว่านะครับอัครเดชลงมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> เอาละครับเราก็ลงมาในสนามตอนนี้ครับเบอร์19ครับ อัครเดชครับมาอัครเดชครับเป็นกองหน้าครับลงมาโอเคเฮอร์เมนเซน ทุบขึ้นมา โอ้โห ไม่ปล่อยครับเปิดโอเค อัครเดชวิ่งวิ่งดิเอวิ่งดิวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ยิงครับลูกนี้ yes ในที่สุดครับอัครเดชครับก็ทำได้ครับโอ้โห เป็นไงฮะอัครเดชครับ เอาแล้วครับ โค้ชจะดีใจแล้วบอกเลยโอ้โหกองหน้าจากทีมชาติไทยครับ ลงมา พลิกสถานการณ์ให้กับจิ้งจอกสยาม leicester city ครับแล้วลูกนี้ครับห้างเข่งๆ ดูลูกนี้ครับ ห้างเข่งๆเลยปังนี่ประตูนี่แบบว่า หลบนะฮะหลบนะฮะผมยาวผิวสวยสวยเก๋ <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับ ไป let's go สวยโอเคกองหน้าของเราได้บอลครับฮัสซันดาก้าไปเลยไปเลยไปยิงให้ได้ฮัสซันดาก้ายิงยิงสวยโอ้ โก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  ฮัสซันดาก้า โอ้โห สวยครับ ทางนี้ ล้ำหน้าอีกแล้ว โอ้โหดาก้า สวยแล้วลูกนี้ ยิงเลยครับลูกนี้ อัครเดช โก โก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  โอ้โห เอาว่าแล้วทุกคนโอ้โหมาร่วมยินดีกับเราครับทุกคน เป็นภาพที่ ภูมิใจมากนะครับโอ้โหกับ เด็กไทยคนนี้ครับอายุเพียง18ปีแล้วลูกนี้ครับวิ่งเกือบไม่ทันครับ <laughs> ชาร์จ ยิงเข้าเสาสองไปเลยครับ เอาเสาแรกโอ้โหเสาสะเทือนอัครเดชครับยิ้มแฉ่งเลยนะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้โหผมยาวสลวยสวยเก๋นะครับ เห็นไหมว่ามีคนวิ่งแล้วน่ะไปเลย let's go เอาแล้วลูกนี้ครับเราจะมีส่วนร่วมกับประตูหรือเปล่ายิงฮัสซัน โอ้โหแล้วเป็น leicester city ครับชนะไปครับ4-2ครับ เรียกว่าผลงานของอัครเดชนะลงไปนะครับ <coughs> ทำพาทีมเอาชนะได้เลยนะครับแล้วเกือบขาดแล้วมีลุ้นแฮตทริกด้วยนะเมื่อกี้นะ เอาว่าอัครเดชครับ ชูไม้ชูมือครับลงไปเล่นในตำแหน่งของกองกลางนะครับ playmaker ครับโอ้โหเรตติ้งนะครับ 9.3 นะครับลงไปแค่7นาทียิงไป2ประตูครับทุกคนไม่มี assist นะครับ สุดๆจริงๆครับ